สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับช่องยินดี Official นะครับ วันนี้สัญญากับเมื่อคลิปที่แล้วบอกว่า สักประมาณบ่ายๆนะครับ ตรงนี้คือบ่ายสามโมงกว่าๆนี่สิบห้านาฬิกากว่าๆ จะ มาทำคลิป การตัดแต่งกิ่ง ทุเรียนพันธุ์ดูไบของเรานะครับ ขั้นตอนง่ายๆกับ นี่ครับผมจะ มาทำให้ดู ซึ่งขั้นตอน ตัดแต่งกิ่งนะครับทำเป็นก้างปลานะฮะ อย่างเงี้ย ใบเล็ก นี้ต้องเอาออกครับ ใบเล็กใบน้อยอย่างเงี้ยต้องเอาออกตัด ออกเลยครับ ตัดออกเลย ตัด ตัดออกครับ เหลือแต่ กิ่ง ตัวใหญ่ ก็คือ เนี่ยครับ อย่างนี้เอาออกครับ ใบที่อยู่ตรงนี้ ปล่อยให้เหลือ ไปปลายนะครับตรงนี้เล็กก็ต้องเอาออกครับเพื่อ จะไม่แย่งอาหารกัน ครับ นี่ ครับผมก็ปล่อยกิ่งใหญ่ นี่ก็ ต่างเยอะนะครับอันนี้เป็น ตรงนี้ก็เนี่ยสลับก้างปลานะครับเนี่ยสลับก้างปลาอันนี้ อันนี้สลับกันเป็นก้างปลานะครับ ไก่ไม่ค่อยคม ไก่ไม่ค่อยคมเลย นะครับ ไก่ไม่คม เนี่ยตัดสลับออก ปล่อยครับ เพื่อให้ พุ่มทรงพุ่มมันโปร่งนะครับมันจะได้โปร่งแดดแสงก็เข้า เข้าในทรงพุ่มได้ นี่ถ้ามัน มันเยอะเกินก็ ตัดสลัดออกนะครับ ไก่ไม่ค่อยคม ตัดออกนะครับ นี่ ทรงพุ่มมันจะได้โปร่งครับมันจะได้ อันนี้ ทางนี้ยังกิ่งกิ่งกิ่งอย่างนี้ครับ วางนี้ครับกล้อง เก็บเยอะ กิ่งเนี้ยทรงพุ่มเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเป็นก้างปลาเงี้ยเอาตัดสลับเลยเอาออกเลยครับไม่ต้องไปเสียดายมัน ไม่ต้องไปเสียดายมันครับ ต้องไปเสียดายฮะ ออกเลย ตัด ตกชายล่างแบบนี้เพื่อน อันนี้ก็ต้องเอาออก ก็ต้องออกไป ออกไปครับ ต้องออกเลย อย่างเงี้ยออกครับ เนี่ยออกเลย เหลือแต่กิ่ง หลัก กิ่งหลักๆเลยครับ จะได้ไม่แย่งอาหารกัน ตัดแต่งกิ่งดู เนี่ยใบๆอย่างนี้ก็ต้องเอาออกครับ ให้เหลือข้างในมันโปร่งที่สุดอ่ะโปร่งเลย โปร่งที่สุดเลยครับเนี่ย อันนี้ยอดอย่างนี้ก็ ออกครับ ออกอย่างนี้ออก ยอดปล่อยเขาเลยครับ นี่ปล่อยเขา หากินใบหลักเลยครับเนี่ย นี่ปล่อยให้โปร่งเลยครับ ต้องให้ลำต้นนี้โปร่งที่สุด ให้ให้แสงทะลุให้แสงทะลุเข้ามาครับ นี้ก็ ออกครับ ออก ออกไปเลย อืม เสียดายมัน ไม่ต้องเสียดายมัน ออกไปเลย ถ้ากิ่งเล็กนะครับถ้าเราไม่ตัดออกมันก็จะ เหี่ยวไปมันก็จะเป็น เป็นก้าน ก้านที่จะตายตามกิ่งนี้แล้วมันก็จะ มันก็จะ เป็นเชื้อราติดอย่างเงี้ยปล่อยให้ ทรงพุ่มมันโปร่งสวย แดดเข้าได้โอเคอยู่ นี่ครับ อย่างนี้ก็ออกได้ปล่อยเลยครับ สุ่ม ตามมาครับ ไม่ทุกต้นนะครับ
เนี่ยปลูกเอาพันธุ์แบบนี้
ครับ
เอาพันธุ์แบบนี้มาปลูกอะมันยัง
อันนี้คุณพ่อนะครับ
มักใหญ่มักงาม
ครับ อันนี้ก็มีตัดแต่งกิ่งมั่งนิดหนึ่งนะครับมัน มันไม่อุดมสมบูรณ์
ให้จะเป็นอย่าง ที่เขาบอก
อย่างนี้เราก็ต้องเอาออกครับ อ๋อปล่อยแค่นี้นะครับตาม นี่มันจะมีใบเหลือง เพราะว่าใบแก่เดี๋ยวก็ร่วงแล้วก็เพิ่งแตกยอดนะครับ แตกยอด ดูแลนิดหนึ่ง ก้านไหนที่ไม่อุดมสมบูรณ์เราก็ตัดทิ้ง ไม่อุดมสมบูรณ์เราก็ตัด อย่างนี้ ตามมาครับ บางที พุ่มใบเยอะๆมันก็ไม่ดีเหมือนกันใบเยอะๆบางทีก็แย่งอาหารกันต้องให้ทรงพุ่มมัน มันโป่ง แดดจะได้เข้ามา นี่เงาะเพิ่งลงไปเมื่อเช้านะครับ ดูมัน ยังไงจะรอดเพิ่งโดนสปริงเกอร์เดินสปริงเกอร์มา นี่ก็ปล่อยเข้าไป นี่ค่อยคม ตามมาครับ อันนี้ต้อง ตัดแต่งกิ่งดูแลเยอะเลย เดี๋ยว ผมให้มือกล้องไปเอากรรไกรดีๆหน่อย เพราะว่า กรรไกรตัวนี้ไม่ค่อยคม ไปถามพ่อกรรไกรคม นี้ก็นี่หน่อย อย่าง อย่างกิ่งไงครับ สังเกตเลย สังเกตนะครับเนี่ย กิ่งเล็กกิ่งน้อย กิ่งตัวเนี้ยต้องเอาออกให้หมด เนี่ย ต้องเอาออกให้หมด ไม่มัน ไม่ต้องแย่งอาหารยอดมันจะไม่เดิน มันก็จะอาหารมาลงที่ใบตรงนี้มั่งตรงนี้มั่งแย่งยอดมันก็จะเนี่ย เดินไม่สะดวกก็ไม่พุ่ง ศึกษาเอาตามหน้างานนะครับถามว่ายอดแตกไหม ก็ยอดแตกครับปกติแต่ว่าเราก็ต้องแต่งกิ่งมั่ง จะปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ครับถ้ามันขึ้นเนี่ยขึ้นแบบเนี้ย ขึ้นแบบเนี้ยครับเนี่ย ขึ้นแบบเนี้ย เราก็ต้องตัดแต่งกิ่งมั่งเอาออกมั่งไม่ใช่เอาออกหมดนะ ก็เอาออก เหลือเหลือครึ่ง ครึ่งเนี้ยครึ่งเนี้ย เพื่อให้อาหารมันขึ้นมายอด จะได้เดินหน้าต่อ เนี่ยครับ ถามว่าแตกยอดไหมแตกครับ เราต้องตรง ต้องดูบางกิ่งก็ ตายเหี่ยว เนี่ยครับ ถามว่าแตกยอดไหมโอเคครับแตกยอด ถามว่าปล่อยไปธรรมชาติที่จริงถ้ามัน ถ้ามันสมบูรณ์นะ ใบทุเรียนเนี่ยต้องมันเงาวาว ใบใหญ่ๆเขียวๆเนี่ยใบอุดมสมบูรณ์เลยพวกนั้นเขาพ่น พวกยาพวกอะไรพวกเนี้ยตอนนี้ผมปล่อยไว้ธรรมชาติเลย เนี่ยครับ ผมปลูกแซมสวนมะขามมันเนาะ อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่ครับ ไม่ค่อยติดเลยครับ ผมมันแรงมาก ย้อนแสงไปนิดนึง เนี่ย ถ้าเราไม่แต่งกิ่งมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับเนี่ย มันออกเลย เรากันไกลแป๊บนึงครับ จริงมันต้องแต่งแต่งทั้งหมดแหละครับเนี่ย เนี่ย เป็น แต่งให้ออกให้หมดเลยเนี่ย เนี่ย แต่งให้เหลือ ก้านแล้วก็ยอดใบอะครับ เขาเรียกแต่งทรงองค์เครื่องแต่งตัวให้มัน สองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนแล้วก็แต่งแต่งทีแต่ไม่ได้แต่งเยอะครับ ทีนี้ให้น้องไปกรรไกรแป๊บหนึ่งนะครับ สวยงาม ปีกว่าเกือบสองปีครับทุเรียน โตช้านิดนึงแต่ก็สบายใจ เรา พ่นฮอร์โมนอยู่ แต่ไม่ได้พ่นเยอะครับ น้องมาแล้วครับ เหนื่อยหอบเลยครับคนมากันไกล นี่จะแต่งให้ดูเนาะ นี่ครับ ออกไปเลย นี่ครับ ออกไปเลยครับ ต้องเสียดาย ออกไปเลยครับเนี่ย เลยครับ ออกไปเลยครับ ออกไปเลยครับ ล่างนี้ก็เยอะเหมือนกันผมไม่ได้ ให้ทรงพุ่มมันโปร่งที่สุดนะครับ ออกไปเลยครับไม่ต้องเสียดาย ปล่อยไปเลยครับ ปล่อยเลยครับ ตัดแต่ง นี่ ให้มันเหลือนิดเดียวเลยครับ อันนี้ก็เหลือนิดนึงไม่ต้องออกเขาเยอะเดี๋ยวเขาจะจะตายซะก่อน เยอะมากครับ เพื่อนๆดูไว้ เนี่ยครับ ออกไปเลย ออกไปเลยครับไม่ต้องเสียดายทิ้ง ไปเลยครับเนี่ยออกกันเลยครับ จะให้ทรงมันได้ทรงพุ่มของมันนะครับ ถ้ามันอยู่อย่างนี้เอาออกครับ ถ้ามันอยู่อย่างนี้เอาออกเลยครับ เนี่ยเอาออกเลยครับ ออกไปเลย เลย อย่างนี้ก็เอาออกครับถ้าอยู่อย่างนี้ เนี่ย เอาออกไปเลยครับ ออกไปเลยครับ ออกไปเลยครับ ใบอ่อนมันจะออกมาครับมันจะไปแย่งอาหารกัน ต้องเหลือไว้ให้มันโปร่งๆที่สุดนะครับอันนี้เอาออกไปเลยครับ ไงโปร่งไหมเพื่อนอันนี้คลิปนี้ฝากไว้ เท่านี้ก่อน เดี๋ยวมีอีกหลายต้นต้องตัดแก่งกิ่งเดี๋ยวคลิปหน้า จะมีอะไรมาให้ความรู้อะไรเดี๋ยว เราจะไปลงให้ดูนะขอบคุณ ยินดี Official เกษตรบันดาลใจ ขอบคุณมากเพื่อนๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกด